เสิร์ฟแบบใหม่ มาพร้อมมอไซค์ <laughs> เอามาส่งถึงที่ ที่นี่ที่เดียวค่ะ แว้นมอไซค์มาส่งกับแก้ม เออฮะเออฮะ ตำปูม้า อันนี้ก็รับเฝ้ามาถึงก็รับเฝ้าเจ้า ตำปูม้า แอด อ่างแม่วังซ่าน โอ้โอ้โอ้น้ำจะคว้า
ตู้อุปกรณ์ที่ตั้งไว้ไม่มีเจ้าของ
ออกเจวันแรกอาการก็ประมาณนี้เจ้า
เข้ามิติ
อุ๊ย
ยินดีด้วยในท่านภารกิจตุนของสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สี่ขวดแล้วค่ะ เบาเบา ตัวตัว ตัวตัวฮ้อนกา ตัวมาแจ้น้ำฟ้าเปิ้ลเนี่ยตัวฮ้อนกา ว้า พอเป็นแต่ฟินนี่ปะโท